Why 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 ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
why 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 why
จำไมแอนด์เดอะแก๊งสเปเชียลซีรีส์ 1
ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
คั่นไว้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวแจ่มใส ทวนวิชาภาษาไทยให้นะ งั้นจำไมทวนคณิตกับวิทยาศาสตร์ให้
ดีเลย
รอด้วยดิ
ทำไมต้องรอ
อ้าวดุยดุยจะทิ้งเพื่อนเหรอ
ไปด้วยกันเร็วเข้า ใช่ปะไปด้วยกันเลยปะเร็วเข้า
ว่าแต่แวะซื้อขนมก่อนได้ปะ
โอ้
ก็ดีนะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องปะ ท้องอิ่ม สมองแล่น
กองทัพเดินด้วยท้องก็จริง แต่ท้องอิ่มสมองแล่นเนี่ย ไม่น่าจริงอ่ะ
มีอะไรฮะ
ไงล่ะ กินอิ่มสมองแล่น ตื่นมาอ่านหนังสือเลยจำใสรอติวให้อยู่นะ
โหอะไรเนี่ยกำลังฝันถึงบิงซูเย็นๆเลย เสียอารมณ์หมด
ตกอกตกใจหมดเลย
งั้นเปิดเรื่องแม่กบก่อนเลยแล้วกันนะ
แผลบแผลบแผลบมันอยู่หน้าไหนนะ เอ
เฮ้ยหยีโชค เอานิ้วไปแตะน้ำลาย แล้วเปิดหนังสือเนี่ยนะ สกปรกเชื้อโรคอ่ะ
เฮ้ยหนังสือโชคเองกลัวอะไรฮะ
อ้าวแล้วกัน แล้วเวลาดุยดุยไปยืมหนังสือโชคล่ะ ก็เปื้อนเชื้อโรค
เฮ้ยเรื่องมาก จะยืมป้า
ไม่เอาหรอกเฮ้ย ว่าแต่มันหน้าไหนวะ
โอ้โห เปิดกันซะหนังสือยับหมดแล้วนะเนี่ย เห็นไหมอ่ะของโชคก็เปื่อยยุ่ยเลยอ่ะ มีแต่น้ำลายหยี
เปิดไปแล้วก็เปิดมา
เฮ้ย เย็นนี้จะเปิดเจอหน้าที่บอกไหมเนี่ย
ก็ใครจะไปจำได้ว่ามันอยู่หน้าไหน โอ้ย
ก็หน้า15ไง บทแม่กก
ฮะโห เจอพอดีเลย ไม่ใช่พระจำไม่บอกหรอกนะ โชคเปิดเจอเองต่างหากเล่า หนังสือก็ยับเยินไปหมดแล้ว แต่ก็ไม่แน่นะ
ไม่แน่ อะไรเหรอโชค
รุ่นพี่บอกว่า วิชาเนี้ยครูส้มให้เปิดหนังสือได้ทุกปี เพราะยาก สูตรท่องจำเยอะ
จริงดิ งั้นก็สบายเลย
งั้นก็สบาย ไม่ต้องรีบอ่านรีบจำ ถึงเวลาสอบก็เปิดหาได้ด้วย
จริง งั้น นอนแป๊บนะ
เฮ้ย ไม่เตรียมตัวไว้สักหน่อยเหรอ โชค ดุยดุย
นอนนอนนอนชัดดาว
วันนี้ครูส้มไม่ค่อยสบายจ้า เลยมอบหมายให้ยายมาคุมสอบแทน แต่ว่าการสอบครั้งนี้ ครูส้มใจดีเป็นพิเศษ ครั้งนี้เป็นวิชาที่ยาก ต้องท่องจำสูตรเยอะ และก็มีข้อมูลส่วนที่เป็นบุคคลสำคัญหลายท่าน ครูส้มก็เลยอนุญาตให้เปิดหนังสือดูสูตรได้
โอ้
เย้ เย้
สบาย
เจ๋งไปเลยแจ่มใส เลิศดีนะแจ่มใสทำเอาไว้แล้วอะจำไมก็เหมือนกัน เตรียมไว้หมดแล้ว
เตรียมไรกันงบงิบงบงิบอยู่นั่นแหละ
อ้าวเด็กๆ เริ่มสอบได้
สูตรนี้ก็ต้องหน้านี้เลย แปะเอาไว้ก่อน นี่ ข้อนี้ต้องหน้านี้ สบายมากอะ คั่นเอาไว้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะข้อนี้มันคุ้นๆนะว่าแต่มันอยู่หน้าไหนวะจำได้ว่ามันหน้านี้นี่นาเฮ้ยไหนเนี่ยไหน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  มันหน้าไหนเนี่ย งดงิดงดงิดงดงิดแล้วนะ
โอ้ย ตาลายไปหมดแล้วเนี่ย คราวที่แล้วยังเจออยู่เลย จำได้ว่า หน้า15แต่ตอนนี้มันหนีไปไหนแล้ววะ จะทันไหมเนี่ย เหลือเวลาอีกกี่นาทีเนี่ย
หมดเวลาทุกคน วางมือเดี๋ยวนี้
เป็นไงบ้างแจ่มใส สบายมาก เปิดตามที่คั่นเอาไว้เป๊ะเลยจำไหม เหมือนกันเลยอะจำไมคั่นหน้าที่สำคัญสำคัญเอาไว้ ออกตรงเป๊ะเลยอะ
ตายตายชั่วโมงเดียว เปิดเจอแค่2ข้อเหลืออีก20ข้อเปิดไม่ทันน่ะ
ดุยดุยเปิดเจอแค่8ข้อเอง นอกนั้นกามั่วเลย
จำไมแจ่มใส ทำได้ไงเนี่ย20ข้อโอ้ยนั่งยิ้มเฉยเลย
เห็นเสร็จก่อนเวลาด้วยเนาะ
ไม่เห็นจะต้องถามก็จำไมกับแจ่มใสน่ะเขาขยันเขาเตรียมเอาไว้ก่อนตามที่คิดว่าข้อสอบจะออก
เตรียมยังไงหรอทำไมไม่บอกโชคบ้างอ่ะ
ก็จำไมเอาเศษกระดาษคั่นหน้าที่สำคัญสำคัญเอาไว้อะ พอเวลาที่จะเปิดดูก็เปิดหาได้ง่ายมาก ของแจ่มใส คั่นเอาไว้ แล้วก็เขียนเอาไว้ตรงหัวกระดาษนิดหน่อย ว่าเรื่องอะไร ใช่ แต่ถ้าหน้าไหนพอจำได้คร่าวๆว่าเรื่องอะไร มันก็เปิดหาได้เร็วได้ง่ายอ่ะ
การคั่นหน้าหนังสือในหน้าที่เราสนใจและสำคัญเนี่ย เวลาที่ค้นหาข้อมูลมันก็จะเร็วและก็ง่ายขึ้นไม่เสียเวลาด้วย เด็กๆคะ การเตรียมตัวไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ หากเตรียมตัวก่อนก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ
แบ่งปันนั่นดียิ่งจริงๆนะรู้ไหมมันกลับได้บอกหัวใจจึงต้องหัดแบ่งปันแบ่งปันนั่นดียิ่งจริงๆนะรู้ไหมมันกลับได้บอกหัวใจจึงต้องหัดแบ่งปัน
แบ่งขนมให้เพื่อนกินกันเหมือนของขวัญจากใจเรานี้แบ่งหนังสือแบ่งของเล่นมากมีแบ่งสิ่งดีๆแบ่งปันแบ่งปัน
แบ่งปันนั่นดียิ่งจริงๆนะรู้ไหมมันกลับได้บอกหัวใจจึงต้องหัดแบ่งปันแบ่งปันนั่นดียิ่งจริงๆนะรู้ไหมมันกลับได้บอกหัวใจจึงต้องหัดแบ่งปัน
แบ่งขนมให้เพื่อนกินกันเหมือนของขวัญจากใจเรานี้แบ่งหนังสือแบ่งของเล่นมากมีแบ่งสิ่งดีๆแบ่งปันแบ่งปัน